คือที่ผมจะบอกอะผมจะบอกว่าไอ้เนี่ยเว้ย คือ ไอ้สายไอ้สายไอ้สายสีดำๆที่แกใส่อยู่อะ มันแบบ มัน genius มากนะเว้ยในการดีไซน์อะคือผมจะบอกว่า ชุด Skirk อะ ไอ้ เส้นสีดำๆอะ คุณเห็นปะ มันไม่ใช่เส้นนะเว้ย คือมันเป็นเส้นนั่นแหละแต่มันแบบ มันคล้องคอ มันเป็นทั้งเอ่ออะไรนะ มันรัดตัวตัวละครอะ เพื่อให้มัน ดูเน้นสัดส่วนแล้วเป็นจุดนำใส่ โคตรจะ naughty นะครับโคตรแบบ โคตรล้ำลึกอะ จริงพวกคุณสังเกตปะ มันไม่ใช่สายมันเป็นจุดนำสายตานะครับผม ดูดิ มันจะพาสายตาของคุณพุ่งลงไป พุ่งลงไปทั้งจุดทุกจุด ของร่างกาย เขาคิดมาแล้วก่อนจะดีไซน์อะนะ ลำคอหน้าอกลำตัวแผ่นหลัง และเกงใน นะครับ นั่นแหละ <gasps> ใครยังไม่เอาออกนี่ว่า <laughs> โอ้ไม่ <coughs> จานไปไหนอะ อย่าเพิ่งทะลุมิติเลยครับ ผมจะส่อง แต่ไม่เด็ดเท่าฟูรินานะครับเพราะว่าฟูรินาเนี่ย เขาเขานั่งทับหน้าเราได้นะครับ <laughs> สวยนะครับผม สวยแล้วก็ ลามกด้วย ถือว่ายอดเยี่ยม ครบเครื่องพร้อม